การส่งออกเดือนมีนาของสินค้าเกษตรอาหารเป็นอย่างไร การดำเนินงานของกลุ่มนี้ในช่วงของไตรมาสหนึ่งจะมีทิศทางแบบไหน ติดตามในรายการ The Art Call ค่ะ มูลค่าส่งออกสกุลดอลลาร์สหรัฐเดือนมีนาของสินค้าเกษตรอาหารนำโดยไก่และอาหารสัตว์เลี้ยงยังคงเพิ่มขึ้น year on year นะคะ แล้วก็ M on M นะคะ จากดีมานด์ในต่างประเทศที่เร่งตัวขึ้น แม้ว่าในส่วนของทูน่ากระป๋องนะคะ มูลค่าส่งออกนะคะ จะลดลง year on year แล้วก็ M on M แต่ว่าก็มาจากตลาดอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ตลาดหลักอย่างสหรัฐ เพราะว่าถ้าหากดูในเชิงของตลาดหลักอย่างสหรัฐยังคงพบว่ามูลค่าส่งออกทูน่ากระป๋องยังเพิ่มขึ้นได้เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า แล้วก็เพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า สำหรับภาพรวมไตรมาสหนึ่งนะคะ มูลค่าส่งออกของทุกผลิตภัณฑ์ยังคงปรับตัวได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปี หกเจ็ด นำโดยอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ บวกขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไก่ก็เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทูน่ากระป๋องนะคะ ก็เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันว่ามูลค่าส่งออกสินค้าเกษตรอาหารไตรมาสหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะทำให้การดำเนินงานนะคะ ของหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สี่ บริษัทนะคะ ก็คือ CPF GFPT TU และ ITC ไตรมาสหนึ่งเป็นอย่างไรนะคะ เราคาดการณ์นะคะว่ากำไรปกติของ สี่ บริษัทเหล่านี้นะคะ รวมกันนะคะจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหกเก้า พันล้านบาท ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปี หกเจ็ด ที่มีกำไรปกติประมาณ สองจุดหก พันล้านนะคะ แล้วก็ดีขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ของปี หกเจ็ด นะคะ ขับเคลื่อนหลักๆก็มาจากธุรกิจกลุ่มเนื้อสัตว์บกอย่างพวกหมูแล้วก็ไก่นะคะ นำโดยผู้ประกอบการรายใหญ่สุดในกลุ่มก็คือ CPF นะคะ ตามด้วย GFPT ที่เราคาดว่าจะมีกำไรเติบโตได้ year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ แรงหนุนหลักๆนะคะ ก็มาจาก margin ที่มองว่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะ จากราคาผลิตภัณฑ์นะคะ รวมถึงในแง่ของต้นทุนอาหารสัตว์ที่มีการปรับตัวลดลงนอกจากนี้นะคะ การส่งออกไก่ที่เพิ่มขึ้นก็คาดว่าจะส่งผลให้ส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมของ GFPT เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ โดยรวมนะคะ อาจจะดูสวนทางกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทูน่ากระป๋อง แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงอย่าง TU แล้วก็ ITC ที่เราคาดว่ากำไรปกติไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยจะลดลง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ นอกจากผลกระทบในเชิงของปัจจัยฤดูกาลแล้ว ซึ่งปกติไตรมาสหนึ่งจะเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของธุรกิจของกลุ่มนี้นะคะการทำกำไรของกลุ่มนี้ยังมีแรงกดดันจากค่าใช้จ่ายในการขายบริหารที่สูงขึ้น จากการปรับโครงสร้างองค์กรนะคะ รวมถึงภาษีก็สูงขึ้นจากผลกระทบของ จี เอ็ม ที ก็เข้ามาทำให้กำไรของกลุ่มนี้ลดลงนะคะ โดยรวมนะคะ ถ้าเราจะเห็นนะคะว่า การดำเนินงานของกลุ่มเนื้อสัตว์บกที่ดูดีทุกตัวนะคะทำให้เราก็ชอบกลุ่มนี้นะคะมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทูน่ากระป๋องแล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงที่เรามองว่ายังมีความไม่แน่นอนจากประเด็นในเรื่องของ tariff นะคะต่างจากกลุ่มเนื้อสัตว์บกนะคะที่อาจจะได้รับผลกระทบอย่างค่อนข้างจำกัดทีเดียวเพราะว่าถ้าไปดูนะคะสหรัฐก็ถือว่าไม่ใช่เป็นคู่ค้าหลักของกลุ่มเนื้อสัตว์บกไทยนะคะขณะเดียวกันนะคะมองว่าถ้าหากมีการเปิดเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็ไทยนะคะมีการเปิดตลาดการนำเข้าสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างเช่นข้าวโพดหรือกากถั่วเหลืองนะคะก็น่าจะเอื้อประโยชน์ต่อในเชิงของผู้ประกอบการให้มีต้นทุนอาหารสัตว์ที่ลดลงกันก็ได้นะคะสำหรับการลงทุนในหุ้นนะคะงวดนี้เราก็เลือก CPF เป็นหุ้นเด่นนะคะโดยให้ Fair Value ที่ สามสิบ บาทนะคะเพราะเรามองว่ายังมีแรงหนุนนะคะจากในแง่ของราคาผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะสุกรในไทยแล้วก็เวียดนามที่ยังคงปรับตัวดีขึ้นจากอุปทานที่ตึงตัวนะคะรวมถึงก็ยังคงได้ประโยชน์จากต้นทุนอาหารสัตว์ที่อยู่ในระดับต่ำก็คาดว่าจะผลักดันให้การดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีแรกของ CPF ก็ยังดูดีได้ค่ะ